เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะแหวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาจับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบายหลับตาของเราเบาเบาพอสบายสบายระ้ะตอนที่เราใไล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตา อยากกดลูกในตาแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายต้องผ่อนคลายนะลูกนะ สร้างสบายสบายทั้งร่างกายและจิตใจสร้างผ่อนคลายสร้างสบายสบาย,บายแล้วกระทำแจงเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งนี่จ๊ะแล้วก็รวมใจกล่าเข้าไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่โซนกลางคายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วเบือรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆ โดยพระโลกพระธรรมทายญาิที่รักสักรูปให้นึกทบทวนในสิ่งที่หลวงพ่อได้เคยแนะนำมาตั้งแต่ก่อนที่จะไปเดินทางสดงธรรมชัยสถาปนาเส้นทางมหาภูจินจิยานนี้เนี่ย จนกระทั่งเราได้ออกไปเดินทุดงให้มองกลางมองทางแล้วก็ในทุกจุดสิบแวะพักกด็ดีพักค้างกด็ดีในทุกๆกกิจวัตรกิจกรรมกด็ดีนั่งนอนยืนเดินใจต้องไม่เหินห่างจากกลางกาย ให้นึกทบทวนที่เราได้เคยนั่งอยู่ร่วมกันที่ห้องแก้วสารพัดนึกจะให้ปล่อยวางปอนกลาแล้วก็รวมใจ กลับไปสู่ภายในหยุดอย่างนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆให้นึกทบทวนให้ดีนะลูกนะนึกทบทวนให้ดีทีเดียวอย่างสบายๆอย่าไปตั้งใจเกินไปนะลูกนะต้องทำระหนึ่งว่า อยู่ในการที่ห้องแก้วสารพัดนึกอย่างสบายสบายตั้งสบายสบายรวมทั้งเลูกทุกทุกคนด้วยตั้งสบายสบายนะลูกนะให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่นมๆอิศูนกลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็นึกน้อมออกภาพประเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมานที่เราได้พร้อมใจกันอันเชิญนั่นไปตลอดเส้นทางตัวดงธรรมชัยเพื่อสถาปนาเสนทางมหาปูชเดจจานี้ในทุกคนทุกแห่ง นึกน้อมอรรตนาให้ท่านอยู่ในกลางกายของเราอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายทำใจใสใสใจเย็นเยนเราจะได้เชื่อมสายบุญสายบารมีกับท่านแล้วท่านจะได้คุมบุญให้กับพวกเราทุกๆคนนะจ๊ะ ดันออรวมใจไปหยู่นิ่งๆนุ่มๆ,มๆตรงกลางกายให้นึกให้เห็นเด็กคุหลงปู่อยู่กลางกายเนี่ยให้ชัดใสแจ่มกระจ่างอย่างสบาย ด้วยใจที่ผ่อนคลายนะลูกนะทุกทุกคนเลยวันนี้เนะี่ยเป็นวันแห่งมหาบิติที่ลูกพระธรรมทายาททุกโรกจนเดินทุดงธรรมชัยจนบรรลุเส้นชัย ถึงจดหมายในการสถาปนาเส้นทางแห่งมหาปูชนียาจารย์แล้วเราได้ทำภารกิจที่สำคัญนี้ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดอริยะเวลา24วันกับระยะทาง381กิโลเมตร ทุกย่างก้าวที่โลกพระธรรมทยาทเดินไปเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีแล้วก็ยังศรัทธาให้เกิดแก่มหาชนอีกนับไม่ถ้วนผู้ที่ยังไม่ศรัทธาไม่ได้เห็นโลกพระธดงหนึ่งพหนึ่งยยี่สโลก เดินทะดงกันอย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยสวยงามได้อากับกริยาที่สงบสำรวมสง่างาม,งามสมกับเป็นผู้ที่ฝึกตนมาอย่างดีแล้วสมกับเป็นสายเลหิแห่งประสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าเขาก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จะน้ำตายแห่งมหาปิติท่วมทนผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้วก็มาเกิดความเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นลูกพระธรรมทายาทีรักทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นต้นบุญต้นแบบแห่งพระธรรมทายา ผ้ปเป็นทายาททางธรรมของประสัมมอสมุทธเจา้าผ้ปเป็นสายโลยหิตแห่งประสัมมอสมุทธเจา้าและเป็นบุคคลสำคัญในตำนานแห่งการสถาปนาเส้นทางมหาปนียาจารย์อีกทั้งลูกยังเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่เป็นบอ่อเกิดแห่งบุญกุศลของญาติโยม และยังช่วยเปิดถนทางสวรรค์ให้กับผู้มีบุญสองข้างทางที่มาคอยต้อนรับอีกด้วยหลวงพ่อ,อรู้สึกเริ่มปิติและก็ภาคภูมิใจในตัวของโลกพระธรรมทายาททุกๆรูป ที่ได้ทำฝันในการสถาปนาเทีนทางแห่งมหาภูชนาจารย์ให้เป็นจริงขึ้นมาหลวงพ่อเฝ้าเพียรรอคอยวันนี้เนะี่ยมา20กว่าปีแล้วแล้ววันนี้ก็สำเร็จได้อย่างงดงามด้วยความตั้งใจมั่นของโลกโลกพระธรรมทายาทรุ่นสถาปนา รวมทั้งญาติโยมที่มาช่วยกันสถาปนาด้วยเรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามของตัวเราและของพระพุทธศาสนาเราได้ย่ำธรรมเพลีกรองแห่งธรรมประกาศพระพุทธศาสนา ให้ปรากฏกับสายตาของชาวโลกแล้วนับไม่ถ้วนทั้งสองข้างทางและที่ผ่านทาง d n เเลิกพระธรรมไทยยาทุกรูปคือบุคคลสำคัญของโลกและจักรวาลที่เป็นที่พึ่งพิงของมวลมนุษยชาติและกัสบสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกทั้งเป็นบุคคลสำคัญของหลวงพ่อ ที่มีคุณค่าที่จะได้มาร่วมงานสารพระพุทธศาสนาสารต่อมนุยปณิธานของพระเดคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเรายังมีภารกิจการกราบคูปพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่สำคัญในยามน,นี้รอคอยอยู่ ซึ่งงานนี้จะขาดโลกพระธรรมทายร์รูปใดรูปหนึ่งก็คงจะไม่ได้พระเป็นงานใหญ่อีกทั้งเป็นบุญใหญ่ที่เราจะต้องร่วมกันอัญเชิญรูปหล่อทองคำปรดี๋ยวง,งปูกพระผู้ปราบมารอัญเชิญไปประดิสฐานยังสถานที่ทรวิชาะที่เผยแผ่วิชาธรรมกายของท่าน ที่วัดปากน้ำบษีเจริญแต่นานหลวงพ่อจึงอยากให้โลกพระธรรมญาติที่รักทั้งหลายอยู่สร้างบารมีเดียกันก่อนมาศึกษาวิชาธรรมกายกันต่อพระลูกทุกรูปจะต้องช่วยกันทำหน้าที่กอบกู้พระพุทธศาสนายขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยเฉพาะช่วงกไกลๆนี้ก็จะต้องเป็นพระพี่เลี้ยงของน้องๆธรรมทายาทที่จะตามมาอีกในภายหลังปที่เราจะได้เป็นบุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ในการเชิญหลวงปู่พระผู้ปราบมาได้สร้างศาสนาทายาทได้ช่วยกันเผยแผ่คำสอนอันทรงคุณค่า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของประเด็คุณหลวงปู่ห้วิชาธรรมกายขยายไปทั่วโลกโลกทุกทุกรูปคือบุคคลสำคัญก็ลมหายใจของพระพุทธศาสนาที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยสืบทอดต่อไปอีก ในอนาคตเราเรามาร่วมบุดมการสารฝันของมวลมนุษยชาติให้เป็นจริงไปสันิสุขที่แท้จริงภายในให้เกิดขึ้นในยุคข,ของเราให้ได้ให้มวลมนุษยชาติได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้ได้ทุกๆคน แม้ภารกิจในการเดินธุดงค์จะเสร็จสิ้นไปในวันนี้ก็ตามแต่ภารกิจส่วนตัวในการที่เราจะต้องฝึกฝนศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมกายต้องเดินหน้ากันต่อไปโดยยึดหลักฝึกให้หนักทำให้ถูกหลักวิชาให้ใจหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ นานๆเดียอารมณ์ดีสบายๆอย่ยางต่อนเนื่องสม่ำเสมอในทุกอริยาบทเราจะต้องบวชกันให้ได้หลายๆชั้นต้องทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายภายในตัวให้เห็นชัดองค์พระชัดใสแจ่มกระจ่าง สว่างกลางกายตลอดเวลาทั้งหลับตายและลืมตาทำยาอย่างนี้จึงจะได้เชียวว่าเป็นหน่อเนื้อพุทธาคูณสายโลหิตแห่งประสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นทักเกินในยะบุคคลเป็นเนื้อนาบุญของโลกและเป็นอายุของประศาทนา ตอนที่เราจะเร่งรวมกันประกอบพิธีจดประทีปวิชาธรรมประเด็คุณหลวงปู่และผู้ปราบมานให้โลกพระธรรมทายาทุกรูปรวมทั้งหลูกๆท,ทั้งหลายเนจุดใจของเราเองให้สว่างภายในสกอนให้จุดดวงแจงเราให้สว่างสวัยที่กลางกาย เมื่อใจของเราสว่างดีแล้วเราก็จะได้ขยายความสว่างผ่านมาที่มือของเราแล้วเราก็จะได้ร่วมกันจุดประที่บูชาทำพระผู้ปราบมากันต่อไปเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้โลกทุกๆรูปโลกทุกๆคนหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆอย่างสบายๆจนกว่าจะถึงเวลาสว่างเราจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายประทีพบูชาพระผู้ปราบมารหรือพระเดชคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเธพบุีสดกันทัศโลกันต่อไป อย่าตั้งใจมากเกินไปในลูกนะต้องเบาเบาต้องพ่อนคลายต้องใจใสใสใจเย็นเย็นต้องใจใสใสใจเย็นเย็นยิ่งกว่านี้ ต่างนิ่งนิง่งนุ่มนุม่มเบาเบาสบายสบายใจใสใสใจเย็นเย็นยิ่งกว่านี้นะลูกนะต้องค่อยๆต้องเบาๆบา Chạy xảy xảy, chạy yên yên, Ninh ni, nụm nụm, Bào bào, toàn bào bào, xảy chạy yên yên นิ่งๆนุ่มๆเบาๆผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเดี๋ยวข้างในจะกลวงโล่งว่างเป็นโพรงไปเลย แลวใจเราก็จะเคลื่อนก็นไปสู่ภายในอย่างง,ง่ายๆความเบาสบายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรืเร่อยๆแสงสว่างก็จะเริ่มเรืองลองในกลางกายก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาเองอย่างง่ายง ต้องง่ายๆน ng ay, นลูกนะต้องง่ายๆใจใสๆใจเย็นเย็นตั้งเบาๆตั้งสบายสบาย บารมีจาการเดินทุด,ดงทำใจในคราวนี้จะได้ช่องสมบุญทั้งโลกระธุด,ดงแล้วก็โลกทุกคนที่ไปต้อนรับรธุด,ดงในโปรยกลีกยหลาบตลอดเส้นทางบุญบารมีนี้ก็จะได้ช่องจะกลันก่นใจของเราได้ใสใส เป็นความสว่างโปร่งบางเกิดขึ้นภายในกลางคายของเราอย่างง่ายๆจะสว่างโปร่งอย่างง่ายๆ่า้ใจใสๆใจเย็นเย็น ภาพน้องปปรก็จะบังเกิดขึ้นในกลางกายของเราด้วยและห้องปปรก็เอาของเราไปไว้ในกลางกายของท่านด้วยท่านกำลังกลัน่น้าตุธรมเป็จมกิรู้กายใจของเราให้ใสให้สะอาให้บริสุทธิ์กำลังเชื่อมสายบุญบารมีกับท่าน โลูกนิ่งนิ้นุ่มนม่มเบาวบาวสบายสบา